เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้มีคำถามที่น่าสนใจ คือถามว่าวันเกิด ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรอาตมาภาพขอตอบเลยว่า วันเกิดกับวันคลอดเนี่ย เป็นวันเดียวกันมีคน เกิด เพราะมีคนคลอดใครล่ะคลอดเรา ก็คุณแม่ที่อุ้มท้องมา 8-9 เดือนนั่นแหละ เบ่งชีวิตหนึ่งออกมา ให้ลืมตาดูโลก พรอันประเสริฐที่คุณพ่อคุณแม่ให้แก่เราท่านผสมกัน เมื่อ 8-9 เดือนที่แล้วระหว่างสเปิร์มของคุณพ่อกับไข่ของคุณแม่และอธิษฐานให้ปฏิสนธิวิญญาณจากภพภูมิใดก็ไม่ทราบ ให้มาอยู่ในร่างทารกน้อยในครรภ์ของแม่ จิตวิญญาณที่อยู่ในร่างของเราวันนี้ คือคำอธิษฐานของคุณพ่อคุณแม่ บางทีก็เกิดมาแล้วเป็นอภิชาตบุตรบุตรที่อยู่เหนือพ่อแม่ เป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่มีคุณภาพมีชื่อเสียงเกียรติคุณโด่งดัง มีสติดีปัญญาดีนั่นเป็นเพราะว่าอธิษฐานปฏิสนธิวิญญาณให้มาจากภพภูมิที่ดีอาจจะเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่ลงมาเกิดเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ เป็น ความรักความหวังที่พ่อแม่ทุกคนอธิษฐานเอาไว้ ท่าน ปรารถนาอยากจะได้ลูกอย่างไรท่านก็อธิษฐานเอา แล้วก็เกิดมาแล้วยังเลี้ยงดูนะ ยังอุ้มชูเลี้ยงดู ฟูมฟักรักษา ไม่ให้ พลัดพรากจากเราไปตั้งแต่เล็กๆไม่ให้เราพลัดพรากจากท่านไปตั้งแต่แบเบาะหรือตั้งแต่อยู่ในครรภ์ก็มีบางคน หรือโตขึ้นมาแล้วก็เฝ้าทนุถนอม อบรมพร่ำสอน ไม่ได้ห่างตาเลยนะอาหารการกินดีๆท่านให้หมดเลย ลองหลับตาถึงวันเกิดเนี่ยนั่งหลับตาดู ย้อนถึงชีวิตของเราตั้งแต่อดีต แรกเกิดจนถึงปัจจุบันนี้ว่า มีอะไรบ้างที่เราเสียค่าใช้จ่าย จ้าง พ่อแม่ของเราผู้ให้กำเนิด มีไหม ถ้าเราไปซื้อข้าวซื้อของไปซื้อ อะไรต่างๆที่ร้านค้าเราน่าจะต้องเสียเงินเยอะนะ จ้างคนมาดูก็เสียเยอะแต่ว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเราเนี่ย ท่านเสียให้หมดถ้าจะมีอะไรเสีย ค่าศึกษาเล่าเรียน โรงเรียนค่าฝึกอบรม ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัย ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ นึกถึงให้ดีว่าพระคุณของท่านเนี่ย เราเจ็บ ท่านเจ็บมากกว่า10 เท่า เราช้ำใจ ท่าน ช้ำใจมากกว่าเรา10 เท่าพระคุณของท่านยิ่งใหญ่ไพศาลมาก วันเกิดของเรา คือวันคลอด ของแม่ ไปกราบเท้าผู้ให้กำเนิดสองท่าน ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องไปกินเลี้ยงอะไรมากมายหรอก ธรรมดาธรรมดาถ้าจะเลี้ยงก็เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ บางคนจัดงานวันเกิดใหญ่โต มากมาย เอาละสามารถทำได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่สิ่งสำคัญกลับบ้านต้องไปกราบ เท้าล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ กอดท่านให้แนบอกเหมือนอย่างที่ท่าน กอดเราแนบอกตอนเป็นเบบีแบเบาะ ท่านสาธุชนทั้งหลายลูก ที่มีพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ทุกครั้งที่ถึงวันเกิด ถือว่าเป็นคนมีโชค โชคของเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเราสามารถพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ โทรถึงคุณพ่อคุณแม่เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ ได้ตลอดเวลา ความรักไม่มีใกล้หรือไกล ถึงไกลก็อยู่ใกล้ถ้ารักกัน แต่ถ้าไม่รักกันถึงใกล้ก็อยู่ไกลเพราะฉะนั้นความรักของพ่อแม่เป็นรักที่บริสุทธิ์ ที่เต็มไปด้วยความหวังดีต่อลูกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถึงวันเกิดอย่าลืม ส่งความรักกราบเท้า คุณพ่อคุณแม่นะขอเจริญพร